คลิปนี้เราจะมาทำพานไหว้ครูกันนะคะ พอดีว่าเมื่อวันก่อนนะคะ คุณครูโทรมาว่าให้น้องฮานะเนี่ยเป็นตัวแทนในการถือพานพิธีไหว้ครูนะคะ วันนี้คุณแม่ก็เลยต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการทำพานไหว้ครูให้น้องฮานะค่ะ แต่วันนี้เรามีภารกิจเยอะแล้วเราก็เลยไปตลาดกันช่วงประมาณ เกือบทุ่มอะค่ะ แล้ววันนี้ดอกไม้คนคือมาซื้อกันเยอะมาก คุณแม่ก็เลยได้ดอกไม้มาแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำพาน เป็นเจ้าหญิงนะคะ ที่ใส่กระโปรงบานกันได้สำเร็จไหมนะคะ เนี่ยก็ต้องเอาตุ๊กตานะคะ มาพันพันพันนะคะ เพื่อที่จะล็อกให้เขาอยู่กับ ฐานของพานนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนะคะใช้สกอตเทปนะคะ แปะตุ๊กตากับฐานนะคะ เพื่อให้มันแน่นนะคะ แล้วก็ตัดโอเอซิสนะคะ ล็อกไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เสียบดอกไม้นะคะ ให้มันไม่เหี่ยวค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าจะล็อกโอเอซิสอยู่ไหมนะคะ กลัวจะทำให้ลูกถือพานแล้วก็ร่วงไปหมดทั้งกระจาดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียกให้คุณป๊าเนี่ยมาช่วยกันพันลวดสีทองนะคะ ให้มองไม่เห็นอีกสักรอบหนึ่งนะคะไปเรียกคุณป๊ามาช่วยกันพันลวดหน่อยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็กลัวว่าคุณแม่ทำคนเดียวแล้วเดี๋ยวมันไม่แน่นนะคะ เอาผู้ชายนะคะ แข็งแรงมาล็อกดีกว่า เพราะว่าคุณป๊าเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดอ่อนกับการที่จะทำงานแบบนี้มากเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็มาติดดอกไม้กันเลยนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกระโปรงของเจ้าหญิงนะคะ เราเลือกตุ๊กตามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลัง ต่อดอกไม้เป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะคะ ดอกไม้ก็คือมีน้อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่า ทำไปก็กลัวใจมากเลย ต้องออกไปซื้อดอกไม้ตอนคืนแล้วมันจะมีไหมนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ดอกไม้ที่เราซื้อมาราคาของพานนี้นะคะ ดอกไม้ 90 บาทนะคะ โอเอซิส 25 บาทนะคะ แล้วก็ ลวด 25 บาทนะคะ หมดแล้วเนาะ รวมทั้งสิ้นน่าจะประมาณ 140 บาทนะคะ พานที่ทำให้น้องฮานะ ส่วนตุ๊กตาเนี่ยที่เอาไปทำเป็นฐานด้านบนเนี่ย เราซื้อกันมาเล่นตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ มันก็แอบมีขาดนิดนึง คุณแม่ก็ใช้สกอตเทปพันเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะ มาชมกันเลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตุ๊กตาอาจจะบวมๆนิดหน่อย เพราะว่าเรากลัวว่าดอกไม้จะไม่พอนั่นเองค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ